รู้ยังว่าคนผิวมันก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ได้นะ มิซูมิมอยเจอไรเซอร์กระปุกเขียว มอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะสำหรับคนผิวมันและเป็นสิวง่าย เนื้อเจลที่บางเบามาก ซึมเร็วแล้วก็ไม่อุดตันผิว และยังมีส่วนผสมของใบบัวบกที่ช่วยปลอบประโลมผิวที่เป็นสิวด้วย เติมน้ำให้ผิวมีความชุ่มชื้น ลดปัญหาผิวแห้ง คุมมัน และลดโอกาสการเกิดสิวด้วย ใครที่ผิวมันก็หันมาใช้มอยเจอไรเซอร์ได้แล้วนะ เพราะว่าของเขาอ่ะมันดีจริง
คิดตังค่ะ
อ๋อค่ะ60 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ ทอน40 บาทค่ะ
เอ้า40 บาทได้ยังไงอ่ะ
ซื้อ60ก็ทอน40ก็ถูกแล้วเนี่ยค่ะ
ฉันจ่ายแบงค์พัน
ลูกค้าจ่ายแบงค์ร้อยนะคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันเองกับมือนะ
หืม
แม่ค้าจะโกงฉันเหรอ
เดี๋ยวขอเปิดกล้องดูสักครู่นะคะเพราะว่าพี่มั่นใจว่ามันเป็นแบงค์ร้อยค่ะ
เปิดกล้องเมื่อไหร่จะได้ ฉันขึ้นรถโดยสารมานะ บ้านฉันอยู่ตั้งไกล
แป๊บเดียวค่ะลูกค้า
ถ้าฉันไม่ทันรถเธอจะไปส่งฉันไหมเนี่ย ที่เหลือก็เป็นตังจ่ายค่ารถด้วยนะเนี่ย
ลูกค้าจ่ายใบพันแน่นะคะ
แน่สิ
งั้นพี่คงตาลายไปเอง
ก็นั่นแหละก็เห็นก้มเล่นแต่โทรศัพท์จะไม่ตาลายได้ยังไง
โอ๊ะอะไรเนี่ย
ลูกค้าระวังนะคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บสิ ฉันเกือบล้มหัวฟาดแล้วเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีช่างมาทำพื้นใหม่ค่ะ
ทำพื้นใหม่ทำไมไม่เขียนป้ายบอกลูกค้า ถ้าฉันล้มหัวฟาดพื้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ทั้งเปิดร้านทั้งซ่อมพื้น ถ้าลูกค้าได้รับอันตรายขึ้นมาจะทำยังไง
มันก็ไม่ใช่หลุมเล็กๆนะคะ นึกว่าลูกค้าจะมองเห็นค่ะ
เธอว่าฉันเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเหรอ ความปลอดภัยของลูกค้าก็สำคัญนะ ไม่ใช่คิดจะทำอะไรก็ทำ
อ๋อ ซ่อมพื้นใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าให้ช่างมาปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะ
อ๋อค่ะ
พี่นิวสวัสดีค่ะ
8 โมงตรงเป๊ะ มาตรงเวลาเลยนะชมพู่
พี่นิวสวัสดีค่ะ
8 โมง 5 นาที สวัสดีค่ะพี่พร
พี่นิวสวัสดีค่ะ
8 โมง 15 นาที
พี่นิวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ กลับได้แค่ชมพู่คนเดียวค่ะ พี่พรกับอ้ำยังกลับไม่ได้นะคะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอทำไมพี่กับอ้ำถึงกลับไม่ได้
เวลาเข้างานกี่โมงคะ
8 โมง
แต่เมื่อเช้าพี่พรมา8 โมง 5 นาที อ้ำมา8 โมง 15 นาที
แล้วยังไง
แล้วก็ไงอะคะ
แบบนี้ก็เสียเปรียบสิ เพราะฉะนั้นพี่พรต้องเลิก5 โมง 5 นาที อ้ำต้องเลิก5 โมง 15 นาทีค่ะ
กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ้า เดี๋ยว มันเพิ่ง4:30เองนะ
ก็เมื่อเช้าหนูมา7:30อะค่ะ
ใช่ พี่ก็มา7:30
แล้วยังไง
ก็นับเป็นชั่วโมงมาเวลาไหนก็กลับเวลานั้นก็ถูกแล้วนี่ค่ะ
เข้า8 โมงเลิก5 โมงค่ะ เชิญกลับไปทำงานนะคะ
อะไรไม่ยุติธรรมเลย คิดเงินจ้า
109 บาทค่ะ
นี่ค่ะตังค์ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ตังทอนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถูกจังเดี๋ยวกลับไปเอาตังค์ที่บ้านมาซื้อไว้อีก คิดตังค์จ้า
ทำไมถึงเป็นราคานี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกค้า ชมพู่
ค่ะเจ๊
ครีมตัวนี้มัน149ไม่ใช่หรอ ทำไมในระบบมันขึ้น109 บาท
เอ้า สงสัยหนูลงราคาในระบบผิด
เอาอีกแล้วนะ
สรุปราคาไหนกันแน่ เมื่อเช้าฉันมาซื้อก็109 บาทนะ
เอ้าลูกค้ามาซื้อไปแล้วเหรอคะ กี่กระปุกคะ
มาซื้อกระปุกหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ย
พอดีน้องลงราคาในระบบผิดนะคะ ที่จริงมัน149ลูกค้ายังรับไหมคะ
โอ๊ยงั้นก็ไม่เอาแล้ว อีกคนนึงขายราคาหนึ่งอีกคนนึงขายราคาหนึ่ง
เดี๋ยวพี่คะเมื่อเช้าพี่ซื้อไปกระปุกหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ทำไม
พี่จ่ายเงินเพิ่มได้ไหมคะ เพราะว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่ราคานั้นค่ะ
งั้นฉันก็ไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปเอาของที่บ้านมาคืน คืนเงินฉันด้วย
มาเดี๋ยวแม่เปิดให้ ว้ายหกแล้วหมดเลยอะเธอ โอ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนไปเดี๋ยวแม่พาไปล้างเสื้อก่อน ล้างเสื้อก่อน ล้างเสื้อก่อนไปลูกไป ไปไป
อาคังเดี๋ยวแม่ขอดูเสื้อผ้าร้านนี้แป๊บนึงนะคะ
ครับแม่
อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนลูก อาเธอร์เอ้ยอย่าดื้อนะลูก เดี๋ยวแม่จัดเสื้อก่อนนะ อย่าดื้อนะอาเธอร์ รอแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่เลือกเสื้อผ้าแป๊บนึงอาคังนั่งรอตรงนี้นะ
ครับ สกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลต แม่ครับผมอยากกินอันนี้พาไปซื้อหน่อยครับ
อะไรน่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อแล้วไปหยิบของใครมาเนี่ยไปไว้ที่เดิมไป
ครับ
เฮ้ยทำอะไรน่ะนั่นมันของลูกฉันนะ
ผมแค่หยิบขึ้นมาดูเฉยๆครับคุณน้า
แล้วทำไมมันถึงหมด แอบกินของลูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้แอบกินนะครับ
อาคังเป็นอะไรลูก
ก็ลูกคุณน่ะแอบมากินสกอตคิดของลูกฉันจนหมดขวดเลย
ลูกฉันไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นนะอย่ามาคิดตัวแค่นี้เองฉันไปหาซื้อให้ลูกฉันกินก็ได้ที่เซเว่นมีเยอะแยะ
ลูกฉันยังกินไม่หมด และฉันก็เห็นเต็มสองตาว่าลูกเธอหยิบไป
งี่เง่าฉันจะไม่มาซื้อของร้านนี้อีกไปคังกลับบ้านลูก
เด็กนี่กินของลูกฉันจนหมด เธอคะเอ้าทำไมปากเปื้อนอีกแล้วลูก แม่เพิ่งไปล้างให้นี่ แล้วเปื้อนได้ยังไง ตายแล้ว ไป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 ล้างใหม่ไปล้างใหม่
มอยเจอไรเซอร์ต้องทาปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล จะทาเยอะหรือทาน้อยก็ได้เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ บางคนชอบทาเยอะๆฉ่ำๆพอรู้สึกว่าทาแล้วมันมีความชุ่มชื้นมากขึ้นกว่าเดิม บางคนชอบความบางเบาสบายผิวก็ทาให้พอดีกับผิวหน้า แต่อย่าทาน้อยเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทั่ว จะทาเยอะหรือทาน้อยมอยเจอไรเซอร์ก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีเหมือนกัน มอยเจอไรเซอร์ที่เนื้อบางเบาไม่อุดตันและไม่ทำให้เป็นสิว แนะนำของศรีจันทร์ตัวนี้เลยนะทุกคน
ชมพู่สวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
โหพี่พรเปลี่ยนไปมากเลยได้สามีฝรั่งเหรอ
บ้าเหรอฉันได้งานใหม่ต่างหากล่ะ
โหพี่พรออกจากที่นี่ได้แค่ปีกว่าเอง
ก็แน่ละสิฉันทำงานแค่ปีเดียวตอนนี้ฉันมีรถยนต์แล้วนะ
โห
ปีนี้ฉันก็วางแผนจะซื้อบ้านใหม่ด้วย
ดีจังหนูยังขี่มอไซค์บ้านก็ยังต้องเช่าอยู่เลย
ก็ไม่หลังใหญ่หรอกก็แค่ประมาณ1 ไร่น่ะเอาไว้ให้หมาน้อยมันวิ่งเล่นกันที่ทำงานใหม่น่ะ งานไม่หนักไม่เหนื่อยเงินเดือนก็เยอะแถม3 เดือนได้โบนัส1 ครั้งชีวิตพี่ถึงได้ดีขึ้นแบบนี้ไง ว่าแต่เธออะเงินเดือนเท่าไหร่แล้วล่ะเจ๊ขึ้นเงินเดือนให้ยัง
ยังได้10,000เหมือนเดิมเลยค่ะพี่พร
ฉันจะบอกอะไรให้นะทำงานผิดที่10 ปีก็ไม่รวยไปก่อนนะจ๊ะ
ชมพู่วันนี้เงินเดือนออกมาเอา
ขอบคุณค่ะ เจ๊คะ
อะไร
หนูก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว เจ๊ไม่ขึ้นเงินเดือนให้หนูหน่อยเหรอคะ
อะไรนะ ขึ้นเงินเดือน เธอคิดว่าเธอทำงานอะไร
เออ หนูเป็นพนักงานเติมของค่ะ
ใช่ก็แค่พนักงานเติมของเธออยากจะได้เงินเดือน20,000หรือไง
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
งั้นแล้วเธออยากได้เท่าไหร่ล่ะ
สัก12,000 13,000ก็ได้ค่ะเจ๊พอได้จ่ายค่าห้องแล้วเหลือเก็บนิดหน่อย
12,000 13,000หรอ งั้นเธอก็ลาออกไปหางานอื่นทำซะนะเพราะว่าที่เนี่ยให้ได้แค่10,000เดียว แค่ทำงานเติมของในห้องแอร์ไม่ได้ใช้สมองอะไรมากมายแค่10,000เดียวก็เยอะมากพอละไม่เจียมตัว
จ่ายค่าเช่าบ้านโอนเงินให้แม่ก็หมดแล้ว
โอ้ขอโทษครับ
โอ๊ะ ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอะนิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอ่ะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรออ๋อพี่มิทิน
ชื่อพี่มิทีนเหรอหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปอีดี
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับ
หนูขอแชทพี่มิทีนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอยู่กับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอกแต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
โอ๊ยก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอ่ะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทีนคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอาก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทีนเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหรอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะ ก็แค่ชมว่าน่ารัก ไม่ได้บอกว่าชอบปะ
นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย
เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทินมาขอฉันเป็นแฟน
รัก จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะ พี่มิทิน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทิน มีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับ นี่มะเหมียวแฟนพี่เอง
ไม่จริง ไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะนิว
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอ พี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี
โอ้โหพิซซ่าน่าอร่อยจังเลยนิว ตอนที่เราสั่งพิซซ่ามากินกันดีกว่า500กว่าบาทเอง
โอเคโอเคหารกันเนาะพี่พร ชมพู่ ตอนเที่ยงเราสั่งพิซซ่ามากินกันเนาะหารกัน3คน
ใช่ชมพู่500กว่าบาทเองถูกมากเลย
หนูคงไม่ได้กินด้วยหรอกค่ะ หนูจะออกไปกินข้าวข้างนอก
อุ๊ย จะออกไปกินกับแฟนแล้วสิ อุ๊ย อิจฉานะพี่พรคนมีแฟนก็อย่างนี้แหละ
เจ๊หนูไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ ฉันต้องกินข้าวกับซอสจนถึงสิ้นเดือนเลยเหรอ เหลือตังค์แค่20 บาทเอง เก็บไว้ซื้อซอสละกัน
โอ้ยพี่พรทำงานไม่ได้แล้ว กินอิ่มจนแน่นท้องเลยอะ
นั่นสิ พิซซ่าอร่อยมากฟินสุดๆอ้าวชมพู่ไปกินอะไรมาล่ะ
ไปกินข้าวกับแฟนคงอร่อยน่าดูเลยเนาะ
อร่อยอยู่ค่ะ
เจซูมี Our Secret Cover Concealer น้องเป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดได้ดีเยี่ยม ติดทนนาน 12 ชั่วโมง คอนซีลเลอร์เนื้อแป้งเนียนละเอียด หัวแปรงโค้งพิเศษ ปกปิดได้หมดไม่ว่าจะเป็นแผลจากสิวรอยคล้ำรอบดวงตา สีผิวไม่สม่ำเสมอหรือจุดด่างดำ น้องมีสีเบอร์ 01 ผิวขาวธรรมชาติ 02 ผิวขาวโทนเหลือง 03 ผิวขาวโทนชมพู 04 ผิวเข้มโทนเหลือง หยิบใช้ง่าย พกพาไปไหนก็พกพาสะดวกด้วย
น้องคะ พี่มาซื้อของราคาส่ง
อ๋อ คุณพี่ซื้อไปขายเหรอคะ
ไม่ค่ะ พี่ใช้เองไม่ได้ขาย
ร้านเราคิดราคาส่งให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อไปขายค่ะ
ทำไมล่ะ พี่จะเอาไปใช้หรือเอาไปขาย มันก็เรื่องของพี่ มันเป็นสิทธิ์ของพี่
เข้าใจค่ะว่ามันเป็นสิทธิ์ของพี่ แต่ว่าจะให้เราขายราคาส่งให้ลูกค้าทุกคนมันก็ง่ายสิคะ
ก็ง่ายก็ดีอะสิ ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยาก
แล้วลูกค้าที่ซื้อไปขายจริงๆอ่ะเขาจะได้ขายเหรอคะ
มันเกี่ยวอะไรคะน้อง สติค่ะ
คุณพี่ค่ะ สติค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนก็จะแห่มาซื้อที่นี่ เพราะว่าที่เนี่ยขายราคาส่งให้กับทุกคน แล้วอย่างเงี้ยร้านที่เขารับไปขายจริงๆอ่ะเขาจะได้ขายไหมคะ
มันจะซับซ้อนอะไรขนาดนั้นคะน้อง